You can't fight forever.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาอยู่กันใน Let's Play part ที่สองกันแล้วนะคะ กับเฟซจุงเอง ใน part นี้นะคะ เราก็จะออกจากไอ้เกาะนี้กันนะ เพราะมันรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลยนะ เออ เดี๋ยวเราทำเรือกันก่อนนะคะ สองอัน เดี๋ยวเราขับเรือเนี่ยไปฆ่าหมูตรงนู้น เห็นไหม มีประมาณสี่ตัว อ่า ขับไป จอดชึบ โอ้ย แป๊บนึงนะ เมาส์มันแลแปลกๆมากอะจริง เล่นเวอร์ชันนี้เราเมาส์มันแลเร็วๆอะใครรู้วิธีแก้ก็ฝากหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวนะเราเลือก Control Off Done yeah ไปไหน หมู มาเป็นทรัพยากรของข้าซะดีๆ เนี่ยเมาส์มันเริ่มหลอนหรือว่ามันเป็นที่เมาส์เฟส ไม่นะ แต่คนอื่นก็เป็นนะเว้ย จริงๆ จริงจังเกมไม่มากพูดเลย แฮ่ ขออนุญาตก็ screenshot นิดนึง เดี๋ยวแล้วเอาเกาะไหนดิ โอ้ยเนี่ยเมาส์มันหลอนน่ะ มันเป็นซะอย่างเงี้ย นี่เราต้องใส่ shader นิดนึงตอน screenshot ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเอ้ยลืมไปไม่ได้ ช่างมันนะ โอเค ไป ไปกันเลย เกาะนี้ล่ะ จะใหญ่หรือเปล่า ต้องรอดูรอชม เอือจึ๊บ ไม่เท่าไหร่นะ อุ้ย แหลก แป๊บนึง เกิดอะไรขึ้น เนี่ยเมาส์มันหลอนอะเว จะโมโหแล้วนะ พอเมาส์หลอนปุ๊บ เอฟ พี เอส ตกด้วย What the fuck What the fuck เกาะนี้ไม่เอาแล้วกัน เราจะมาฆ่าคุณแกะหน่อย คุณแกะครับ ขอ ขอหน่อยนะครับ โชะ โชะ สามตัวพอ ครบ โอเค ไปกันต่อ เออ มีคนมาเม้น จืบ แหวนแหวนแหวน กันเลยนะครับผม <laughs> อืม ปราสาทปะ ไม่ใช่ นู่นๆตรงนู้นมีเกาะ ผมนี่เบี่ยงเลย โอ้ย นิดนึงนะ มัน generate map ไหม ต้องขอเวลาสักนิดนึง ไม่ใช่ ไม่ใช่เกาะเก่าใช่ไหม เกาะใหม่ใช่ไหมเนี่ย ฮะ เวนเอ็นเอ็น ดิบดิบดิบอ๋อเป็นไงล่ะ skill การขับเรือ โอ้ยเกาะนี้น่าจะใหญ่มั้ง มั้งเนี่ยนะ ต้องมั้งก่อน เฮ้ย มันมี เฮ้ยเฟเวอร์ใหญ่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราลองขับอ้อมๆดูกัน อันนี้เป็นโซนไมโอ๊ก เอ้ย จริงๆไอ้เกาะนี้มันก็ใหญ่นี่หว่า เฮ้ย หรือว่ามันอีกเกาะหนึ่ง เฮ้ย ยังไงงง เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ฮึมเฮิมเฮิม อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราแป๊บนึง เฮ้ย ดิบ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 เลี้ยวเข้านี่แป๊บ มันเกาะเดียวกันปะเนี่ย เวนเอ็นเอ็นเอ็น โอเคเดี๋ยวเราจอดนี้ก่อน อ่าฮะ ตรงนี้มีถ้ำ โอเค เอฟ พี เอส ตอนนี้มันก็ขึ้นสูงแต่มันกระตุกว่ะ สงสัยมัน generate รอให้มัน generate แป๊บนึง นะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ตอนนี้ก็ได้ทำการสั่ง ซี พี ยู ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะทำการอัปเกรดคอมพิวเตอร์กัน นะ โจโจ โอเค เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยแก คือแบบ เราไม่รู้ต้องไปไหนต่ออะ อืม ตรงนี้เป็นทะเลทราย โอ้โอ้จะ กระตุกนิดนึงนะ เฟซรู้สึกว่าคลิปมันอะไรกระตุกมาก เฮ้ย ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะ แป๊บนึง Video setting render เป็นเจ็ด โอเค ลื่นขึ้นเยอะ ใช่ไหม เฟซว่าเฟซพูดถูก มันก็จะกระตุกนิดนึง เอื้อ แต่คลิปที่แล้วอ่ะมันกระตุกช่วงแบบว่าช่วงแรกๆเว้ย พอหลังๆอ่ะมันก็โอเคขึ้นนะ อืม เฟซเองก็งง ตรงนี้มีไก่หมูหมู อืม มีอะไรอีกปะ โอ้ แถวนี้อุดมสมบูรณ์มาก เพราะตรงนี้ตอนพระจันทร์เต็มดวงก็จะเกิด slump slump อย่า slump เย้ ตรงนี้มีแกะด้วยอ้อ very good นี่สร้างแถวนี้ก็ได้นะ อืม อ๋อฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอเดินดูก่อน ฮิลตรงนี้ก็เป็นไอ้นี่ได้ด้วย เราสร้างบ้านบนเขาดิ น่าสนนะ น่าสน เออ น่ะ สร้างแม่งในนั้นนะ <laughs> เออ ก็เป็นอะไรที่ดี อ๋อฮะ แล้วจะเดินกันอีกนานไปแค่ไหนเนี่ย ก็น่ามาสิ ข้างในนะคะคุณหมูเอ้ย เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นเวลาไม่มีพระอาทิตย์ เป็นเวลาจะเย็นแล้ว เราควรหาที่พักนะคะ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี ตรงไหนดี ตรงนู้นไหม เพราะตรงนู้นมันลามีไกล ไกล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  นะเรามีเตียงนอนแล้วเราทำการเซฟเลย เออ นะให้คุ้มกันเราตีแกะมา อุ๊ยจะ อืมนิดนึงแหละเจ็บนิดนึงนิดนึงแรกๆก็งี้แหละ เออไม่ได้จะสื่อนะ โอเคตั้งของแป๊บ เอาแค่นี้พอ ฮึบนี่มีพอดี โจ๊ะ ว่าง <laughs> อย่างโกง พูดเลย อ๋อสว่างแล้วอ้อ ไม่มีหินเหรอ What the fuck ลงเหมืองแต่ไม่มีหินแล้วมันต้องพูดเนอร์ด้วยอ่ะ นั่นนะสิลองแคสเกมแบบเนอร์ๆไหมน่าจะได้นะอืมน่าสนน่าสน ได้ข่าว อี พี ที่แล้วเพิ่งไปลงเหมืองมา ทำไมมันไม่มีหินล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ขอลงหน่อยนะครับ ยึบ เอาไหนบอกจะมาขุดหิน ขุดเหล็กซะงั้นน่ะ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนมันต้องใช้นะเราต้องไปทำเกาะ ให้มันครบองค์ประกอบของเรา เย่เย่เย่ โอ้ยเม้นกันเยอะจริงๆขออนุญาตไปดูเม้นนิดนึงนะจ๊ะ อึ๊บ ลองย่อขยายภาพแป๊บ อืม ชึบเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ C Y B O R G D P I ว่างไว้สองห้าศูนย์ โอเค น่าจะได้เนาะ ตอบไอ้นี่อยู่ เขาบอกว่ามันมีให้ตั้งไอ้นี่ด้วยเหรอ อันนี้ใช่ไหมไม่มีอะไร Control เหรอ Skin Touch เอ้ยไม่ใช่ Touch Screen หมด โอ้ Skin Touch ทุย อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ไม่มีอะไร อยู่ไหนอะ นี่ป่ะ ปรับสปีด ไม่รู้สิ อืม ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ Real setting แป๊บนึงนะคะ เฟซขอลองปรับ เข้าตรงไหนเนี่ย อันนี้คือเฟซดูของพี่ชินนท์อยู่ อ๋อ นี่ เราเลือกไว้แปดสิบไหม อ๋อฮะ control ลองดูกัน เฮ้ย ดีขึ้น นี่แหละ ได้แล้ว ขอบคุณพี่ชินนท์มากนะคะ ใช่ป่าวะมันจะหายป่าวะ เนี่ย มันไม่เป็นแล้วอะ อุ้ย ชีวิตดีดีอ่ะ หอยแก ได้เลยเนี่ย พูดเลย ไว้เก็บแบบ สามเก้าเว้ย อีกอันหนึ่ง ในนี้มีอะไรบ้าง ปะโถมีแค่นี้ยังมีเลยนะ เสียชื่อเหมืองหมด เดี๋ยว ขุดไปสักชุดหนึ่งเลยแม่ เดี๋ยวเราไปตั้งแคมป์หาพื้นที่ตั้งแคมป์แล้วเราก็จะอยู่บริเวณนั้นเลย ตรงนี้ไหม ถอยดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เดินไปเป็นไม้ขาว อืม แต่อยู่ตรงนี้มันก็จะใกล้ ตรงนี้ก็ใกล้แหล่งน้ำดีนะ อือฮึ โอ้ยเลือกไม่ถูก นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้กันเตอะ เดี๋ยวน้ำอุดเอาก็ได้ นี่นี่ตรงนี้ เคปะ น่าจะเค <coughs> โอ๊ย เจ็บคอ นี่ตรงนี้พื้นที่มัน อืม ตรงนู้นศูนย์ศูนย์หรอ ใช่มั้ง เกือบถึง ตรงนี้มีเมืองด้วยว่ะ อยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห โอเค เราตั้งแคมป์เลยนะคะ ตรงนี้การเดินทางของเราน่าจะไปได้ไกล การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้ ไม่ใช่ละ เดี๋ยว เดี๋ยวแนวโดนนะ โอเค เก็บมา ทำ pickaxe อือฮึ แล้วก็อย่างงี้ ชึบ ทำอะไรสองอัน รู้ว่ามันต้องพังแน่ๆ แล้วโทรศัพท์หายไปไหนอยู่นี่ไง จุ๊บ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 ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ คือจะโอนเงินไง <laughs> ไม่มีอะไร โอ้โห โอเคได้มา กินเลย ยำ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  โอเค เล่นแบบนี้เราควรหา เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนมาร่วมเล่นได้ไหม เอาไหม แบบเดี๋ยวเฟยจะเชิญยูทูบเบอร์มาร่วมเล่น เออ สัก part สอง part อะไรอย่างงี้ น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะกา เออ ถ้าสนใจก็ลองเมนไว้ แน่นอนก็ไม่พ้นคนในทีม <laughs> หลอกหลอกหลอก อาจจะมีคนนอกทีมมั่ง อืม นะ เอาเป็นว่ารู้กัน รู้กันอะไรแล้ว เออ ไป ตัดไม้ค่ะ เรามีหน้าที่ตัดไม้นะ ทำให้ผู้ชมได้ดู ได้เห็น ได้รับฟัง นะ ทำขนาดนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะ <laughs> ขอกันอย่างนี้เลย นะฮะ อืม คอมใหม่มาเนาะ อืม แล้วก็อยากได้เคสคอมนะ ถ้ามีน้องๆคนไหนอยาก อยากจะสปอนเซอร์เฟซหรืออะไรอย่างงี้ก็ ลิงก์ใต้ล่างนะคะ ลิงก์มีจะมีข้อมูลสนับสนุนต่อโฆษณาบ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 านะ อืม ติดต่อกันมาได้เลย นะคะ อืมฮึ ก็จะมีทั้ง มีอะไรนะ ชู อ่ะฮะ นั่นแหละ จัดมา จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ แล้วก็สำหรับแฟนอาร์ตนะคะ แปะได้ที่แฟนเพจเลย จุ๊บจุ๊บ <coughs> เจ็บคอนิดนึง สำหรับในเพจนี้นะคะ เฟซว่าจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อ ต่อเมื่ออะไรดี ต่อเมื่อไปดีเอ็น ไม่ใช่ ไม่รู้อะ ก็เปิดแมปไปเรื่อยๆ ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ให้มันเสร็จๆ อย่างเช่นไปดีเอ็น ไปหาปราสาทที่มันเพิ่มใหม่ใน หนึ่งจุดสิบเอ็ด นี้นะคะ ซึ่งมันน่าจะหายากมากๆแน่ๆเลย ไม่รู้ว่า เออฮะ ช่างมันเถอะ ไม่ไม่ drop แอปเปิลให้เลยเหรอ ทำไมใจร้ายจัง นี่ไง ด่าปุ๊บแม่มันต้องด่า เออ งำงำตั้งแต่เปลี่ยนการ์ดจอรู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะ <laughs> นะจ๊ะ อึ๊บ แล้วก็น้องๆคนไหนนะคะที่ สนใจพวกคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้ อ่าฮะ ลองไปดูได้ที่ Neolution นะคะ Neolution Esport เฟซก็มีส่วนลดโค้ดให้ด้วยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ นะ แต่ต้องซื้อที่หน้าเพจอย่างเดียวนะ ไม่ใช่หน้าเพจสิ หน้าเว็บของ Neolution อืม ก็ลองไปดูได้ในแฟนเพจเพจเฟซก่อน แล้วก็จะมีโค้ดบอกไว้ อือฮึ ชึบ อ่าฮะ เก็บมา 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 ดีมาก อึ๊บ เอ้า ตรงนี้ โอ้ ว้าว ว้าว น้ำไม่ไหล ว้าย <laughs> เอ๊ะ แกระ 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 อ่าฮะ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ สำหรับพื้นที่ตอนนี้ รู้สึกว่ามันใหญ่โตมโหฬารระแดะเบื่อไม่ใช่ ใหญ่โตมโหฬาร นะ อืม โอเค แต่เราเอานี้ใส่ก่อน ชุบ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 โอ้โห แม่งล่อไปครึ่งกองเลย ไอ้ปลา อยากลองไปสำรวจเมืองอะ เดี๋ยวนะ ชึบ แล้วก็เผานี้ต่อเลย โอ้ ไอ้นี่จะเยอะไปไหนเนี่ย ต้นอ่อน ทำฟาร์มต้นไม้ไว้เลยนะจ๊ะ <coughs> อืม เอานี้มาก่อน ปะ ลองลุยกัน ฮึบ เดี๋ยวนะ ชึบ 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 ทำไมไม่ ช่างมันเถอะ อีกชั้นหนึ่ง อย่าบอกว่ามีแค่นี้เนี่ย แปะ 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 มีแค่นี้ก็มีแค่นี้วะ โดเป็น ห้องแม่ง <laughs> ดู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 มันทำ อื้อหือมีแค่นี้จริงจังวะ อ่า เจอตัวการของเรื่องนี้ มีแร่ก็ขุดแร่นะคะ ห้องนี้ไว้ทำอะไรดีนะ เอาเป็นบ้านไหม บ้านใต้ถ้ำ อืม ก็สวยงาม ได้ได้ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อืม แต่เราต้องทำทางเดินดีๆนี่สิ มันเป็น อะไรที่ค่อนข้างปัญหาใหญ่มาก เราต้องรีบชิงนอนก่อน ฮัชชะ จุบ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  Sleep at night ได้ยังอ่ะ อ่า ได้แล้ว โจะ โอเค ไอ้ตัดไอ้ตรงนี้หน่อยไหม มันแลรกรก รก มันต้องอ่านว่าอะไร รก รก ใช่ ต้องอ่านว่ารกรก ไม่ใช่รกรก เจ็บคอ ชรึบชรึบ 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 โว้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  ชรึบชรึบ ชรึบชรึบ <laughs> อะไรคือคักเนาะวันนี้ ก็นั่นนะสิ ฮึอะไร ตกใจนึกว่าตัวอะไร ทรายนั่นเองนะฮะ ตอนนี้อีกต้นหนึ่ง เจ้ามัน เกะกะวางอุตุเกะเกะกะขวางทางข้า <laughs> พูดไม่ชัดนิดนึงเนาะ ตามภาษาคนดัดฟัน อ่า ชึบชึบ เดี๋ยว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  อ่ะฮะ แล้วตรงนี้จะปูยังไงต่อ นี่ก็ขวางทางออกไป ฮึบ จึ๊บ รอบนี้หินมาเต็มชัวร์รับประกัน มันขุดช้าจริงๆเลย ไม่ทันใจไวโกออกซะเลย อีอี เดี๋ยวนะ ตรงนี้เฟซคิดว่าเฟซจะเอากระจกมาแปะ อืม เดี๋ยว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  ชึบ อ่าฮะ น่าจะได้ เดี๋ยวขยายทางเดินก่อน เฮ้ ได้ปะเนี่ย ชึบชึบชึบ ชึบ อ่ะ เหมือนกันละ เหมือนกันละมั้ง โอเค ในถ้ำช่างมันก่อน เอาแค่ตรงนี้ เฮ้ย เท่จัง จ้าบเลยอย่างนี้ แต่ไงเฟยก็ต้องทำบ้านคุมอยู่ดีอะนะ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ฝันเรายังอีกยาวไกล จะ รู้สึกปรับมาแล้วรู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะเลยเนาะ นั่นสิ ใช่ เราก็คิดมันนานปีหนึ่ง อืม เนาะ ปีสอง มันเหงามากเลยเนี่ย มันแม่มันคอยคุยด้วยนะเนี่ย โจ๊ะ จึกจะ จึกจึก จึกจึก เดี๋ยวนะ เอาให้มันอยู่แค่นี้ไหม โชว์นี้ โชว์แค่นี้พอ ที่เหลือ ปูไม้จ้า ทราย ที่จะหาทรายเยอะ อือฮึ เย้ เดี๋ยว เฟยคิดว่า part นี้น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนกันนะคะ เพราะว่า คลิปหน้าเดี๋ยวน้องไม่ชอบดูกัน โอเค นะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ Bye bye see you to next episode. Yeah. Bye bye. ยำยำยำ.